สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aura Channel ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชมคลิปออร่าได้เลย
ถ้าทำผ่านมือมันจะบันทึกให้เอง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะ วันนี้เฮามากินหมูกรอบ หมูกรอบนะจ๊ะ วันนี้ปลากด โอ้โห ปลากดนึ่ง พี่น้อง ปลากดแม่น้ำนะคะ ปลากดแม่น้ำ ปลากดสิงห์บุรี ลีลีลี นึ่งสดใหม่นะคะพี่น้อง เนื้อหวาน อันนี้ก็จะเป็นตำถั่วแล้วก็ตำไทยนะคะ ตำเองนะคะ ตำเอง นี่ก็ผักก็มียอดกระถิน ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ถั่ว แล้วก็กะหล่ำปลี เอามากินแล้วก็มาแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง อ่ะ เริ่มเลย ไม่เป็นการเสียเวลาของกับข้าวเหนียวเนาะ ก็แซ่บๆ เลยพี่น้อง
หมูกรอบทำเอง
ทำเองเนาะ อื้อหือ
เป็นไง
สุดๆ แซ่บสุดๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อย
เห็นไหมมันเนี่ย ไข่เต็มท้องอันเนี้ย ไข่ ไข่เต็มท้องอันเนี้ยพี่น้อง ไข่ปลาเต็มท้องอันเนี้ย อันนี้เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคน ทุกคนว่าไข่เต็มท้องอันเนี้ย สุดยอด หนังไก่ มีหนังไก่พร้อม ครบรสทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง ทำยังไงโอพี่น้อง
เฮ้ย ขนมจีนนะ ทำไมรับยังไง
เลยพี่น้องมาด้วย กินนำกัน แม่ มากินข้าวกินข้าวนำกันเลย
ว้าย หนังไก่ร่วงเกือบหก
เนี่ย มากินนำกันนะพี่น้อง กินหลายๆ คนแซ่บกว่า คำใหญ่ๆ โอ้
ดูหน้ามารวยนี่ยังไง โคตรตลกเลยอะ อืม อืม
ไข่เต็มท้องแล้ว น้องปลาทู น้องปลาทู ตำ หมูกรอบกรอบพี่น้อง กรอบอย่างกบเลยอะ อื้อหือ
อุ้ย หัวแตกแล้วมั้งหมา
โอ้ แซ่บ มา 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 มา
เอาหมูกรอบใกล้ๆ มันจะดูน่ากินมาก สักพักไหลร่วงจาน
ในปลากดเป็นน้ำพี่น้อง สะออนครับ สะออนครับ แม่มากินด้วยกันเร็ว เนี่ยนั่งเนี่ยกินหลายคนอร่อย ย่างตัวเปียกตัวเปียก
แม่บอกกูจะเอาเก้าอี้ที่ไหนมานั่ง มึงเอามาลองคนนี้หมดแล้ว
เนี่ยเก้าอี้ยังไง แม่มา มากินด้วยกันเนี่ย มาเนี่ย เอาให้เราออกให้นึง เอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย ฮะ กินด้วยกันดุมดับดุมดับนะ อร่อยหลายๆ คนนะ ข้าวเหนียวจนเบิดห่อนะพี่น้อง แซ่บหลาย 10 บาทไม่ได้นี่ เคยกินข้าวหลายไม่ได้จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออร่า และเป็นกำลังใจให้ออร่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า
ออร่าขอฝากช่อง aura channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออร่า และเป็นกำลังใจให้ออร่าเด้อพี่น้องเด้อ